สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ เป็นที่ติดถนน หนึ่งสองสามสาม นะฮะ ถนนศรีทรายมูลเวียงชัยนะลูกค้า แปลงนี้เลยนะฮะ ตรงข้ามของเรานี่เลย ก็หน้ากว้างติดถนนประมาณ สี่สิบ เมตรนะฮะลูกค้า ความลึกก็ประมาณเกือบร้อยเมตรนะฮะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ติดถนนสี่ด้านนะฮะ แล้วก็ ใกล้สถานีรถไฟเชียงรายนะฮะ เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเองนะฮะ เนี่ย ด้านซ้ายนะฮะที่เราจะไปนี่ก็จะเป็น เขากำลังก่อสร้างสถานีรถไฟเชียงรายอยู่นะลูกค้า ส่วนด้านขวามือก็จะเข้าเมืองเชียงรายนะฮะ หน้าแปลงก็จะติดถนนเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะฮะ อยู่ตรงอ่า ตรงมุมทางเข้าหมู่บ้านเชียงรายเมืองใหม่เลยนะลูกค้า เชียงรายเมืองใหม่นะฮะ เป็นแปลงนี้เลยนะฮะ แปลงนี้เลย ก็พื้นที่สองไร่นะฮะลูกค้า พื้นที่สองไร่ด้านหน้านี่ถมเสมอถนนนะฮะ ประมาณครึ่งหนึ่งของพื้นที่นะลูกค้านะ ถมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ในพื้นที่ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะ แปลงนี้น่าจะต้องขอ รังวัดสอบเขตให้ลูกค้า เพราะว่าเราไม่รู้จุด อ่า เรารู้แต่วัด วัด อ่า พื้นที่มาคร่าวๆ ว่าหน้ากว้างประมาณ สี่สิบ เมตรนะฮะ ความลึกด้านซ้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เมตรนะฮะ แล้วก็ความลึกด้านขวานะฮะ หนึ่งร้อยสิบเก้า เมตรนะฮะ และความกว้างด้านหลัง ยี่สิบ เมตรนะฮะ แปลงนี้เราไม่สามารถที่จะบินถ่ายภาพมุมสูงให้ทุกท่านได้ ดูนะฮะ เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรเองนะลูกค้า แล้วก็แปลงนี้ติดถนนสองด้านนะฮะ สามารถทำทางเชื่อมทางเข้าอีกด้านหนึ่งของพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ แถวนี้จัดสรรขายเยอะแยะเลยนะลูกค้านะ ก็เริ่มต้นตารางวาแล้วก็ประมาณแถวนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะลูกค้านะ เป็นโซนที่อยู่ อ่า รอบๆตัวเมืองนะ ในพื้นที่ ขนานถนนสาธารณประโยชน์ด้านนี้นะลูกค้า ก็มีร่องลำเหมืองนะฮะ เป็นแนวนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เมตรนะฮะ สามารถทำเชื่อมทางเข้าด้านข้างของพื้นที่ได้นะฮะ หน้ากว้าง สี่สิบ เมตรนะฮะ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ เจ็ดล้านห้าแสนบาท สองไร่ก็ สิบห้า ล้านบาทนะลูกค้า ก็สามารถมาคุยต่อรองราคากับเจ้าของโดยตรงได้อีกนะฮะ ที่เป็นป่านี่ใช่หมดเลยนะลูกค้านะ พื้นที่ด้านหลังนี่จะต้องถมบางส่วนนะฮะ เป็น บางส่วนก็ถมไม่เยอะนะลูกค้านะ ไม่ถึง ไม่ถึงเข่านะลูกค้านะดูจากสภาพแล้ว หญ้ารกนะฮะเราขึ้นไปไม่ได้นะฮะ ตามแนวชายป่านะฮะลูกค้า เดี๋ยวเราจะสเกลนะฮะภาพมุมสูงนะฮะให้ทุกท่านได้ดู สเกลจากอ่า Land Map นะฮะ แอปพลิเคชันของกรมที่ดินนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านเชียงรายเมืองใหม่ลูกค้า ติดถนนนะฮะติดถนน หนึ่งสองสามสามนะฮะศรีทรายมูลเวียงชัยนะฮะ ก็จากแยกดอยสะเก็นนะฮะเข้ามาก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเองนะฮะหนึ่งกิโลเมตร ใกล้สนามบินนะฮะใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ ไปบิ๊กซีเชียงรายก็แค่เพียงแค่สี่กิโลเมตรนะฮะ ด้านหน้านี้น่าจะถมนะลูกค้านะถมพื้นที่ สูงแล้วนะตรงหน้านี้นะ น่าจะครึ่งหนึ่งของพื้นที่นะฮะลูกค้า ถมแล้วนะฮะถมแล้ว ด้านนี้ติดถนนสาธารณะ ด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ติดถนนหลัก หนึ่งสองสามสามนะฮะสีทรายมูลสีเวียงนะฮะ สีทรายมูลแล้วก็เวียงชัยนะฮะหนึ่งสองสามสามนะฮะติดถนนหน้ากว้างสี่สิบเมตรเลยนะฮะ นะฮะแนวนี้เลยนะลูกค้านะ แนวนี้ติดถนนนะฮะลึกเข้าไปอยู่ที่สี่สิบเมตรนะฮะ ด้านหน้าก็ไม่มีสิ่งกีดขวางนะลูกค้านะมีเสาไฟฟ้าต้นใหญ่อยู่มุมแปลงนะฮะ มีเสาไฟฟ้าต้นนี้อยู่มุมแปลงนะไม่มีผลต่อ อ่าสิ่งปลูกสร้างนะฮะในอนาคต ตรงข้ามกับหมู่บ้านนะฮะโครงการหมู่บ้านพร้อมมิตรนะลูกค้า ขอนานแล้วนะลูกค้านะเจ้าของก็ถือไว้นานแล้วฮะต้อง ขอสอบเขตซะหน่อยนะ ถ้าซื้อขายก็ น่าจะคุยได้นะฮะขอรังวัดให้ได้ฮะ เนี่ยฮะในพื้นที่ด้านหน้านี่ถมสูงกว่าถนนนิดนึงนะฮะ ด้านในไม่รู้นะฮะเมื่อกี้เราอยู่ด้านข้างดูเราไม่รู้ว่าพื้นที่ อ่า เขาถมไปเยอะหรือยังนะด้านในเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ มุดป่าเลยนะลูกค้านะ คลิปนี้นี่ถือว่ามุดป่านะฮะ อย่าตัดหญ้าด้านหน้าบางส่วนเอง อ๋อด้านหลังนี่ก็ ถมเหมือนกันนะลูกค้านะเป็นพื้นที่ มีต้นไม้นะฮะ แนวนี้นะฮะ น่าจะครึ่งหนึ่งของพื้นที่นะลูกค้าเนาะ ถมไม่ลึกนะฮะถ้าถมก็ถมไม่ลึก ด้านหน้านี่ก็ตัดหญ้า บางส่วนมาแล้วนะฮะ ที่ถนนนะฮะลูกค้าทำกิจการทำห้องแถวทำ อ่าโครงการใหญ่ๆได้เลยนะฮะ สำหรับลูกค้าที่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆใกล้เมืองเชียงรายนะฮะ ไม่ควรพลาดแปลงนี้นะฮะราคายังต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้อีกนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะฮะหรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ ส่วนคลิปนี้ขอลากันไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ